สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องแบบรูปของจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ แบบรูปของจำนวนนับ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ครูมีรูปให้นักเรียนดูนะคะ รูปที่1เป็นแบบนี้นะคะ รูปที่2นักเรียนสังเกตลักษณะของรูปที่1และรูปที่2นะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะ รูปที่3รูปที่4มีใครสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ และนักเรียนคิดว่ารูปที่5จะมีลักษณะอย่างไร และมีจำนวนรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป มีใครคิดได้บ้างไหมคะ จากรูปนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มขึ้นทีละ3รูป ดังนี้นะคะ รูปที่1เป็นแบบนี้ และรูปที่2มีจำนวนรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาอีก1แถวที่มี3รูปใช่ไหมคะ และรูปที่3เป็นแบบนี้ค่ะ รูปที่4ดังนั้นรูปที่5ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาอีก1แถวนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ มีใครคิดถูกบ้างไหมคะ เมื่อเรามานับจำนวนของรูปสี่เหลี่ยมในแต่ละรูปนะคะ ก็จะได้ว่ารูปที่1มีจำนวนสี่เหลี่ยมทั้งหมด6รูป รูปที่2มีจำนวนรูปสี่เหลี่ยม9รูป รูปที่3มีจำนวนรูปสี่เหลี่ยม12รูป รูปที่4มีจำนวนสี่เหลี่ยม15รูป และรูปที่5ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด18รูปนั่นเองค่ะ ดังนั้นรูปที่5จะมีจำนวนรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด18รูปนะคะ ดังนั้นจำนวน6 9 12 15 18 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ3เราจะเรียก6 9 12 15 18 ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ3นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อ 1 จำนวนถัดไปในแบบรูป 12 16 20 24 28 คือจำนวนใด เราจะนับจาก 12 ไปถึง 16 ก่อนนะคะ จาก 12 นับไปถึง 16 จะเห็นว่าจำนวนเพิ่ม 4 ใช่ไหมคะ และนับจาก 16 ไป 20 ก็เพิ่มขึ้นอีก 4 นับจาก 20 ไปถึง 24 จำนวนเพิ่มขึ้น 4 นับจาก 24 ไป 28 จำนวนก็เพิ่มขึ้น 4 เหมือนกันค่ะ ดังนั้น 12 16 20 24 28 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 4 ใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องเติมจำนวนไหนลงในช่องสี่เหลี่ยมคะ เราก็จะมานับจาก 28 ไปอีก 4 หรือนำ 28 บวกกับ 4 นั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 32 นะคะ ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 32 เพราะ 28 เพิ่มอีก 4 ได้ 32 นั่นเองค่ะ
Wow!
ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ จำนวนถัดไปในแบบรูป 48 56 64 72 80 คือจำนวนใด นักเรียนสังเกตนะคะ จาก 48 นับไปถึง 56 จำนวนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ จำนวนเพิ่มขึ้น 8 จาก 56 นับไปถึง 64 จำนวนเพิ่มขึ้น 8 เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ จาก 64 นับไปถึง 72 จำนวนก็เพิ่มขึ้นอีก 8 นับจาก 72 ไปถึง 80 จำนวนก็เพิ่มขึ้นอีก 8 เราก็สรุปได้ว่า 48 56 64 72 80 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 8 นั่นเองค่ะ ดังนั้นในช่องสี่เหลี่ยมเราควรจะเติมจำนวนไหนคะ เราก็นำ 80 บวกอีก 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 88 จำนวนถัดไปคือ 88 นะคะ เพราะว่า 80 เพิ่มอีก 8 ได้ 88 นั่นเองค่ะ
Wow!
ตัวอย่างที่ 3 จำนวนที่หายไปในแบบรูป 125 130 135 ช่องสี่เหลี่ยม 145 150 คือจำนวนใด ในแบบรูปนี้นะคะ จาก 125 นับไปถึง 130 จำนวนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะนักเรียน เพิ่มขึ้น 5 ใช่ไหมคะ และจาก 130 นับไปถึง 135 จำนวนเพิ่มขึ้นอีก 5 และจาก 145 นับไปถึง 150 จำนวนก็เพิ่มขึ้นอีก 5 ดังนั้นแบบรูปที่โจทย์ให้มานะคะ จะเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 จำนวนที่เราจะต้องนำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยม เราต้องนำ 135 มาบวกกับ 5 ได้เท่ากับ 140 ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่หายไปก็คือ 140 เพราะ 135 เพิ่มอีก 5 ได้ 140 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจวิธีการหาคำตอบในเรื่องของการนับเพิ่มทีละเท่าๆกันบ้างไหมคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบรูปต่อไปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไร และจำนวนที่หายไปคือจำนวนใด ข้อ 1 22 25 28 31 ช่องว่าง และ 37 ในแบบรูปนี้ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ จาก 22 นับไปถึง 25 ได้เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ และจาก 25 บวกอีก 3 ได้เป็น 28 จาก 28 บวกอีก 3 ได้ 31 ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ ทีละ 3 ค่ะ และจำนวนที่หายไปคือจำนวนใด จาก 31 บวกอีก 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 34 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 315 320 ช่องว่าง 330 335 340 และช่องว่าง แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ จาก 315 นับไปถึง 320 จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้น 5 ใช่ไหมคะ และจาก 330 นับไปถึง 335 ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 5 และจาก 335 นับไปถึง 340 ก็จะได้เท่ากับ 5 เช่นกัน ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 ค่ะ แล้วเราจะเติมจำนวนอะไรลงในช่องว่างคะ มาดูที่ช่องว่างช่องแรกก่อนนะคะ นับจาก 320 ไปอีก 5 ก็จะได้เท่ากับ 325 และนับจาก 340 ไปอีก 5 ก็จะได้เท่ากับ 345 ดังนั้นจำนวนที่หายไปคือ 325 และ 345 ตามลำดับค่ะ เรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อที่ 3 912 ช่องว่าง 936 948 960 ช่องว่าง และ 984 ในข้อนี้จำนวนมีลักษณะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะ จาก 936 นับไปถึง 948 ได้เท่ากับ 12 ใช่ไหมคะ และจาก 948 นับไปถึง 960 ก็ได้เท่ากับ 12 เช่นกัน ดังนั้นแบบรูปนี้เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 12 นั่นเองค่ะ เรามานับต่อจาก 912 ไปอีก 12 ดังนั้นจำนวนที่หายไปในช่องแรกก็คือ 924 ค่ะ และนับจาก 960 ไปอีก 12 ก็จะได้เท่ากับ 972 ดังนั้นจำนวนที่หายไปคือ 924 และ 972 ตามลำดับค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจวิธีการพิจารณาลักษณะของแบบรูป และหาจำนวนที่หายไปได้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ